พยัคฆราชซ่อน เล็บ ภาคสองเล่มที่หกตอน ความคิดเห็นต่าง ยงเล่อฮ่องเต้ทอดพระเนตรสีหน้าของเสี่ยสิน ต้องตรัสถามว่า เป็นไร ท่านไม่เห็นด้วยหรือ เสี่ยสินกล่าวว่า ฝ่าบาทเฉินว่าไม่ควรฮุบกลืนอันนำ ยงเล่อฮ่องเต้ตอนแรกขมวดพระขนง จากนั้นเลิกพระขนงตรัสว่า บอกเหตุผลมา เสี่ยสินสูดลมหายใจลึกๆแล้วกล่าวว่า ต้าหมิงเรากรีธาทัพเข้าอันนำเพราะได้รับคำร้องขอจากตระกูลเฉินแดนอันนำ ตอนนี้ตระกูลเฉินเมื่อสิ้นเผ่าพันธุ์ตระกูลหลีบังอาจลบหลู่ประเทศสูงส่ง ย่อมต้องลงโทษสั่งสอน เมื่อเฉิงกัวกงกับอิงกัวกงกรีธาทัพปราบอันนำก็ใช้สงครามจิตวิทยา แจกแจงความผิดของตระกูลหลี จนช่วงชิงอันนำมาได้ หากพวกเราหลังจากปราบตระกูลหลีฉวยโอกาสฮุบกลืนอันนำ ขุนนางและราษฎรอันนำ จะคาดคิดอย่างไรหรือ ยงเล่อฮ่องเต้แย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่า ที่แท้ ท่านเป็นห่วงข้อนี้ นี่ไม่มีปัญหา หลังจากล้มล้างตระกูลหลี ข้าจะดำเนินการตามคำร้องขอของทหารพลเรือนอันนำ ฝืนฟูเขตปกครองจุนเซียน ให้อันนำกลับคืนเป็นของแผ่นดินจงหยวนเสี่ยสินถามว่าทำตามคำร้องขอของทหารและพลเรือนอย่างไรยงเล่อฮ่องเต้แย้มพระโอษฐ์พลางตรัสว่าหากทหารพลเรือนของอันนำ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียว ตระกูลหลีไหนเลยแทนที่ตระกูลเฉินได้ ตระกูลหลี เมื่อสามารถ หาคนสนับสนุน หรือว่าข้าไม่สามารถเสาะหาขุนนางอาวุโสของอันนำเป็นกระบอกเสียง อ้างว่าตระกูลเฉินสิ้นเผ่าพันธุ์เชิญต้าหมิงเรากลับไปจัดตั้งเขตปกครองจวินเซียนใหม่เสี่ยสินกล่าวเสริมว่า ในความเห็นของเฉินไม่ว่าตระกูลเฉินหรือตระกูลหลีของอันนำ ที่ยอมอ่อนน้อมต่อต้าหมิงเรา เพราะคลั่นคล้ามต่อแสนยานุภาพของต้าหมิง หาได้จงรักภักดีอย่างแท้จริงไม่ เมื่อตระกูลหลีแทนที่ตระกูลเฉิน ขอเพียงอ่อนน้อมต่อต้าหมิงเราก็พอ ต่อให้พวกเรา สิ้นเปลืองกำลังสนับสนุนตระกูลเฉินขึ้นเป็นใหญ่ สุดท้ายพวกมันเห็นว่าต้าหมิงเราเข้มแข็งก็อ่อนน้อม ต้าหมิงเราพออ่อนแอก็แข็งข้อ ทุกประการล้วนคำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศเป็นสำคัญ ยงเล่อฮ่องเต้ตรัสว่าการขยายดินแดนไม่ใช่เป็นประโยชน์ต่อประเทศหรือเสี่ยสินกล่าวว่าถูกแล้วแต่ทุกเรื่องราวต้องมีระดับหากเลยเถิดเท่ากับไม่ได้กระทำเจงกิสข่านครองแผ่นดินสิบหมื่นลี้พลันหายวับไปชั่วพริบตาถือเป็นบทเรียนหรือไม่ต้าหมิงเราคิดขยายดินแดนหนึ่งนั้นต้องดูภูมิประเทศหากตั้งอยู่ในชัยภูมิล่อแหลมหากตกเป็นของผู้อื่นจะกลายเป็นหอกข้างแคร่ของตระกูลของต้าหมิงเราจึงต้องช่วงชิง สองดูจากความมั่งคั่ง หากเป็นอู่ข้าวอู่น้ำสามารถหล่อเลี้ยงราษฎรก็ต้องช่วงชิง สามดูว่าควบคุมได้หรือไม่ หากว่าตีหักแล้วสามารถปกครอง ก็สมควรช่วงชิง สี่ดูว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ต่อราชสำนักกับราษฎรเราหรือไม่หากเป็นผลเสียมากกว่าผลดีได้รับไม่เท่ากับสูญเสีย ก็ไม่ควรช่วงชิงฝ่าบาท อันนำไม่เคยเป็นหอกข้างแคร่ของต้าหมิงเรา คนเถื่อนทางเหนือจึงเป็นศัตรูสำคัญของแผ่นดินจงหยวนเรา แขวนตาต้าแม้เพลียงพล้ำ ก็ยังรักษารากฐานไว้ ยามใดที่ความขัดแย้งระหว่างวาลากับตาต้าผ่อนคลายลง ตาต้าต้องรุกรานลงใต้อีก ตอนนี้พวกเราทุ่มกำลังไปที่อันนำหลายสิบหมื่น แต่ละวันสิ้นเปลืองเสบียงนับไม่ถ้วน สูญเสียทรัพย์สินของประเทศเกินไปแล้ว อันว่าสงครามเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ เป็นจุดความเป็นความตาย นำไปสู่การดำรงหรือล่มสลาย พึงพิเคราะห์ให้มากไว้ ที่ว่าดำรงหรือล่มสลายเพียงแสดงออกทางแพ้ชนะหรือ หาไม่ได้ หากชนะอย่างอนาถ ก็ไม่อาจแบกรับได้ นี่ทั้งหมายถึงการสูญเสียกำลังไพร่พล และการสิ้นเปลืองทรัพย์สินของประเทศ เฉินขอกล่าวอย่างอุกอาจหากที่จ่ายออกไปให้กับสงคราม ยังมากกว่าที่ได้รับจากสงครามพวกเราใหญ่ต้องสู้รบไปอีกประการตอนนี้ราชสำนักมีเรื่องมากมายต้องกระทำ ทั้งขุดลอกคลองขุดต้าวินเหอสร้างความมั่นคงแก่แดนเหลียวตง แล่นเรือออกทะเล ทุกประการล้วนสิ้นเปลืองเงินทองมหาศาลฮั่นอู่ตี้ฮ่องเต้เพียงสู้รบกับซวงหนูสู้รบแล้วสู้รบเล่าใช้เงินคงคลังที่ฮั่นเหวินตี้กับฮั่นจิงตี้สะสมไว้จนหมดสิ้นก่อนสิ้นพระชนมีราชโองการยอมรับผิดแต่ราษฎรที่อดอยากหิวโหยจนตายสามารถฟื้นคืนชีพหรือฝ่าบาททราบว่านับตั้งแต่จินซีฮ่องเต้เป็นต้นมาอันนำก็เป็นของประเทศเราอย่างนั้นก็คงทราบว่าก่อนนี้ไม่ได้เป็นของเราจินซีฮ่องเต้ตั้งเขตปกครองสร้างจุนปกครองอันนำเพียงสิบเอ็ดปีอันนำก็ประกาศเป็นเอกราชผ่านไปหนึ่งร้อยสองปีฮั่นอู่ตี้ฮ่องเต้ก็ทำการปราบปราม หลังจากนั้นชาวอันนำก็แข็งข้อตลอดมาสามร้อยปีให้หลังเป็นเอกราชอีกหลังจากนั้นจักรวรรดิจงหยวนไม่ยอมรับว่ามันเป็นเอกราชแต่สามารถปกครองมันเสมือนหนึ่งเขตปกครองในแผ่นดินจงหยวนหรือฝ่าบาทก็ทราบว่าราชวงศ์ถังจัดตั้งสำนักอู่ฮู่ฟูเพื่อปลอบขวัญเมืองขึ้นกลมเกลียวกับศัตรูภายนอกทำการปลอบขวัญปราบปรามจดบันทึกความชอบ ลงโทษชนเผ่าโดยรอบส่วนหน้าที่ปกครองชนเผ่าเรายังคงเป็นผู้นำท้องถิ่นดังนั้นสำนักตูฮู่ฟูมีข้อแตกต่างจากเขตปกครองจวินเซียนทัพมองโกกลืนแผ่นดินจงหยวน หลังจากนั้นสู้แพ้ที่อันนำสามครั้ง หากว่าทัพมองโกรุกลงใต้ใหม่ อันนำยังต้านทานได้หรือย่อมไม่สามารถอย่างนั้นทัพมองโกไฉนหยุดทัพเพราะว่าได้รับไม่เท่ากับสูญเสียไทจูฮ่องเต้ก็เคยรับสั่งว่าชนชาติอี้โดยรอบกับแคว้นเล็กทางใต้ถูกกั้นด้วยภูเขาทะเลตั้งอยู่ที่มุมหนึ่งแม้ได้มาก็ไม่สามารถหล่อเลี้ยงต้าหมิงปกครองราษฎรไว้ก็ไม่อาจสั่งการหากอีกฝ่ายไม่ประมาณตนรุกรานชายแดนเราถือเป็นความโชคร้ายของอีกฝ่ายหากเรากลีทาทัพปราบปรามก็เป็นความโชคร้ายแล้วเฉินเห็นว่านี่เป็นหลักเหตุผลที่ถูกต้อง คำพูดเหล่านี้ผ่านการใคร่ครวญเป็นเวลานาน มันพยายามทำความเข้าใจกับสภาพเมื่อการก่อน และสภาพปัจจุบันของแคว้นอันนำต่อจากนั้นก็บังเกิดความคิดชั่ววูบ เปลี่ยนเป็นยึดครองดินแดนเป็นเวลาหลายสิบปี ได้สร้างความสูญเสียแก่ต้าหมิงอย่างใหญ่หลวง นับตั้งแต่ได้ครอบครองดินแดนก็เกิดการแข็งข้อไม่หยุดหย่อน ทำสงครามจารยุทธไม่ขาดสาย ฉุดลากต้าหมิงตกอยู่ในลมจวบกระทั่งถึงรัชสมัยหมิงเซวียนจงฮ่องเต้ค่อยตัดสินพระทัยถอนกำลัง ช่วงเวลาสามสิบกว่าปีนี้ต้าหมิงสูญเสียแม่ทัพไพร่พลอยู่ในอันนำนับไม่ถ้วนแต่เก็บส่วยภาษีไม่ได้แม้สักเหรียญเดียว กลับต้องจัดส่งเสบียงไปบั่นทอนกำลังของราชวงศ์หมิงไม่เช่นนั้นยุคกลางจนถึงยุคหลังของราชวงศ์หมิง คงไม่เสื่อมทรุดอย่างรวดเร็วถึงเพียงนี้ เสี่ยสินดูออกว่าคำพูดของตนเองไม่เกิดผลดี แต่ยังบอกคำพูดที่คิดกล่าวออกมา หากว่าฮ่องเต้เพียงหวังความสำเร็จ ต้องการแผ่พระเดชกว้างไกลก็โค่นขุมกำลังตระกูลหลีลง แล้วสนับสนุนหุ่นเชิดตนหนึ่งให้คนท้องถิ่นปกครองคนท้องถิ่นโดยที่ราชสำนักให้การหนุนหลังยืมมือมันควบคุมราษฎรที่นั้นก็พอ นอกจากผลประโยชน์ทางการเมืองแล้วหากคิดหวังผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจก็ปกครองเป็นอาณานิคม แทนที่จะเสริมความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครองกับเมืองขึ้น ซึ่งต้องสูญเสียไพร่พลนับไม่ถ้วน ขนถ่ายเสบียงที่ราษฎรในประเทศเพาะปลูกขึ้นไปเลี้ยงดู ฝูงชนที่เอาแต่รองรับโดยไม่จ่ายออก ถึงกับขุนผู้อื่นจนอ้วนพี ส่วนตนเองหิวโซ แล้วมองดูพวกมันประกาศเอกราชใหม่ พระพักหยงเล่อฮ่องเต้ยิ่งมายิ่งปั้นยาก แต่ยังฝืนพระทัยรับสั่งว่าแขวนตาต้าพบกับความเพลี่ยงพล้ำแดนเหลียวตงนับวันมีแต่จะรุ่งเรืองบีบบังคับให้แขวนตาต้ายอมจำนนต่อต้าหมิงเราเคอคานตาต้าติดต่อขอสงบศึกกับราชสำนักข้ามอบหมายให้กัวจี้ไปปลอบขวัญแล้วส่วนแคว้นวาลาข้าก็ส่งทูตไปแต่งตั้งชนเผ่าที่กล้าแข็งหลายคนขึ้นเป็นอ๋องจุดชนวนความขัดแย้งภายในขึ้นอย่างน้อยในเวลาอันสั้นพวกมันไม่มีกำลังรุกรานลงใต้นี่เป็นโอกาสที่ฟ้าประทานไหนเลยปล่อยให้ผ่านไปได้ เสี่ยสินประสานมือคารวะแล้วกล่าวว่า ฝ่าบาท ถึงอย่างไรเฉินเห็นว่าสำหรับกับอันนำวิธีที่ดีที่สุดคือตั้งหุ่นเชิดตนหนึ่ง ทำการควบคุมทางอ้อม พระพักตร์หยงเล่อฮ่องเต้เคร่งเครียดลง รับสั่งอย่างไม่พอพระทัยว่า หากเป็นไปตามคำกล่าวของท่าน นับแต่โบราณกาลมา ทุกราชวงศ์ก็ไม่สามารถขยายดินแดนออกไปแล้วเสี่ยสินรีบกล่าวว่า เฉินไม่ได้หมายความเช่นนี้เฉินเห็นว่าสมควรชั่งผลได้ผลเสียดูว่าคู่ควรหรือไม่คู่ควรมันพอตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวก็กราบทูลโดยไม่ปิดบังว่า สุยหยางตี้ครองบัลลังก์สิบสี่ปี ในเวลาอันสั้นสิบสี่ปีนี้พระองค์สร้างผลงานที่ไม่เคยมีผู้ใดเทียบได้ ด้านการทหาร พระองค์ล้างราชวงศ์เฉิน ด้านการปกครอง ทรงริเริ่มการสอบเคอจุ้ยทั้งบูรณะเมืองลั่วหยางย้ายราชธานีมาที่ลั่วหยาง ขยายคลองขุดกลุยเส้นทางสายไหมบุกเบิกแดนซีอุ้ยขึ้นเหนือไปปราบพิชิตถูเจียเพียงอายุสี่สิบเอ็ดปีก็บรรลุกิจการใหญ่รวมประเทศเป็นปึกแผ่น ยุติสงครามพุ่งซึ่งดำเนินเป็นเวลาหลายร้อยปีราชวงศ์ถังมีคนเปรียบเปรยว่า หากไม่ใช่สุยหยางตี้ขยายคลองขุดเพื่อหวังล่องเรือมังกรหาความสำราญอย่างนั้นคุณูปการหาด้อยกว่ากษัตริย์วีที่ขุดลอกคูคลองไป ผ่านไปหลายร้อยปีราชวงศ์สองเกิดน้ำท่วมใหญ่เขื่อนสุยถีพันลี ยังช่วยชีวิตผู้คนนับพันพันหมื่นหมื่นคุณูปการนี้ใช่ยิ่งใหญ่หรือไม่ สิ่งที่จินซีฮ่องเต้เคยกระทำสุยหยางตี้ก็กระทำกว่าครึ่ง แต่พระองค์ไม่ได้เผาตำราฝังบัณฑิต สิ่งที่สุยหยางตี้กระทำ ถังไท่จงฮ่องเต้ก็กระทำกว่าครึ่งแต่รัชสมัยเจินกวนของถังไท่จงฮ่องเต้ไม่มั่งคั่งบริบูรณ์เท่ากับยุคสมัยต้าเย่ของสุยหยางตี้ฮ่องเต้ เหตุใดจินซีฮ่องเต้กับถังไท่จงฮ่องเต้ได้รับการแซ่สองเป็นจอมจักรพรรดิ สุยหยางตี้กลับถูกกลดาประนามเพราะว่าพระองค์ไม่รู้จักพอประมาณไม่ล่วงรู้ความเดือดร้อนของราษฎรไม่ชั่งน้ำหนักระหว่างคัดสรรตัดทิ้ง สำหรับกับราษฎรไม่สนใจการขยายดินแดนตลอดจนสมญานามจอมจักรพรรดิ หากทว่าทวยราชมีทางรอดหรือไม่ จึงเป็นพื้นฐานของประเทศหนึ่ง ตอนนี้ต้าหมิงเรามีเรื่องสำคัญกว่านี้ต้องกระทำมากมาย ทางเหนือไม่ใช่มั่นคงดุจขุนเขายามนี้ควรที่จะเสริมความมั่นคงทางตะวันออกเฉียงเหนือ ให้ตนเองเติบใหญ่ยิ่งขึ้น ขอเพียงประเทศเข้มแข็ง ชนชาติอี้โดยรอบแม้ไม่ตกเป็นของเราก็สามารถใช้สอยให้เกิดประโยชน์ไม่เช่นนั้นต่อให้ยึดเป็นของเราก็ต้องพบกับความสูญเสียขั้นตอนนี้ต้องสูญเสียเลือดเนื้อราษฎรนับไม่ถ้วนวันนี้ฝ่าบาทไม่หยิบฉวยสักวันหนึ่งพอโอกาสสุกงอมลูกหลานของฝ่าบาทไม่รู้จักหยิบฉวยหรือยงเล่อฮ่องเต้ไม่อาจสะกดกลั้นสืบไปตรัสด้วยความขุ่นข้องพระทัยว่าฟ้าหยิบยื่นให้ไม่หยิบฉวยกลับต้องประสบคลาเคราะห์ข้าตัดสินใจแล้วท่านไม่ต้องกล่าวมากความไปพอตรัสจบก็สะบัดพระพักตร์จากไปฝูกอกงโอ้ ฟูขวากง เจียจิ้นกับหยางซื่อฉีเดินไปมาในห้องหนังสือของเสี่ยสินพลางก็ทอดถอนใจนึกเสียดายแทนเสี่ยสินที่ละทิ้งโอกาสขึ้นเป็นขุนนางทรงอำนาจอันดับหนึ่งของต้าหมิงไป เสี่ยสินหารู้สึกเช่นนั้นไม่ยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าท่านทั้งสองไม่ต้องเดินไปเดินมาแล้วโปรดถ่ายทอดความคิดของเราต่อไทจือ เราเชื่อมั่นว่าดูไม่ผิดหากว่าเราทั้งที่ทราบว่าผิดพลาดยังกระทำเพื่อตอบสนองเบื้องบนอย่างนั้นเกียรติยศอันนี้ก็เฉกเช่นเบญจมาศหลังเทศกาลฉงหยางมีอันใดน่าเสียดายหรือเจียจิ้นกับหยางซื่อฉียังจมอยู่กับความฝันที่ว่าราชวงศ์ถังพอล่มสลายเจียวจือก็ตกเป็นของพวกมั่นอี้สี่ร้อยกว่าปีจนบัดนี้ค่อยมีความหวังกลับคืนสู่อาณาจักรจนใจที่ตนเองไม่ใช่แม่ทัพบูไม่อาจสร้างผลงานอันยิ่งใหญ่โอกาสอันดีเช่นนี้กลับถูกเสี่ยสินละทิ้งไปสร้างความผิดหวังแก่พวกมันยิ่งแต่เสี่ยสินตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวพวกมันก็ไม่มีคำพูดจะกล่าวได้แต่อำลาจากไปทั้งสองพอจากไปรอยยิ้มบนใบหน้าของเสี่ยสินก็สลายคลายมีคำพูดบางประโยคที่มันไม่ได้บอกต่อเจียจิ้นกับหยางซือฉีคนโบราณมีคำกล่าวว่ายามยินดีกล่าววาจารู้ใจสิ้นหันษาปลดปล่อยระบายออกเมื่อกลัดกลุ้มบอกความเศร้าใจครั้นดีกว่าที่นึกละอายเสียใจส่วนชาวตะวันตกมีคำกล่าวว่าการคบหาระหว่างผู้คนทางที่ดีให้รักษาระยะห่างของตัวเม่น เสี่ยสินไม่ได้บ่งบอกคือ คนเหล่านี้ล่วงรู้เพียงหนึ่งไม่ล่วงรู้ถึงสองคลาก่อนเทียมู่เออใช้ให้เสนาบดีอาเออตูซา กับแม่ทัพใกล้สุยติงมาตรวจสอบการปกครองการเศรษฐกิจและการทหารของต้าหมิงเสี่ยสินก็เกิดความตื่นตัวขณะที่ทูตทั้งสองจะเดินทางกลับประเทศขบวนมังกรซ่อนของเสี่ยสินก็สะกดรอยตามพวกมันจนถึงแดนซีอุย ตอนนี้มีข่าวมาว่าเถี่ยมู่เอ๋อพอทราบข่าวว่าต้าหมิงมีไพร่พลเข้มแข็งมาคึกคักยังไม่เลิกล้มแผนการใหญ่ตรงกันข้ามกระตุ้นความฮึกเหิมของพระองค์ขึ้นมา ให้ความสำคัญกับศึกใหญ่ทุกครั้ง จัดวางกำลังกำหนดมาตรการด้วยตนเอง ตอนนี้ทัพเหล็ก หลายสิบหมื่นเตรียมม้วนกวาดมายังตะวันออกแล้วเสี่ยสินคิดหยุดยั้งการถดถอยใหญ่ของประเทศจงหัวซึ่งหมายถึงประเทศจีน ซึ่งความจริง เป็นประเทศที่มั่งคั่งที่สุดก้าวหน้าที่สุดและอารยธรรมสูงล้ำที่สุดในโลกหากคิดบรรลุถึงข้อนี้ไม่เพียงแต่การพัฒนาของต้าหมิง มีความสำคัญที่สุด ขณะเดียวกันก็ไม่อาจมองข้ามการดำเนินการของแดนเหลียวตง ดังนั้นหลังจากที่เซี่ยสินออกจากแดนเหลียวตงยังไม่ละทิ้งความสนใจที่มีต่อสถานที่ดังกล่าว แต่ว่ามันไม่ได้ไปมาหาสู่กับว่านซื่ออุ้ยและจางจุ้น เนื่องเพราะมันมีช่องทางรับรู้ข่าวสารของตัวเอง ขบวนมังกรซ่อนยังคงเคลื่อนไหวอยู่นอกด่านและทุ่งหญ้า ส่งข้อมูลข่าวสารของตาต้ากับวาลามาตอนนี้แคว้นตาต้าเจรจาสงบศึกกับต้าหมิงจริงพวกมันทั้งเผชิญการรุกรานจากวาลา และเผชิญการคุกคามจากต้าหมิงการพัฒนาอย่างรวดเร็วของแดนเหลียวตงกลายเป็นความกดดันต่ออาลู่ไถไท่ซือสุดท้ายเสนอให้ตาต้าเคอคานเปินหยาซื่อลีส่งสารขอสงบศึกกับต้าหมิงแต่ว่าชนเผ่าที่อยู่ติดกับแดนเหลียวตงส่วนใหญ่เป็นชนเผ่าขนาดเล็กของแคว้นตาต้า เนื่องเพราะพวกมันมีกำลังอ่อนด้อยจึงถูกชนเผ่าใหญ่ยึดครองทุ่งหญ้าที่อุดมสมบูรณ์เบียดเสียดมายังพื้นที่ติดกับชายแดนเหลียวตงกลายเป็นกันชนของทั้งสองฝ่ายตอนนี้กลับกลายเป็นได้ประโยชน์สร้างความไม่พอใจแก่ชนเผ่าใหญ่ที่แข็งกล้าขึ้นมาดังนั้นเรื่องเล็กน้อยถูกขยายใหญ่โต ยกตัวอย่างคนเลี้ยงสัตว์ชาวตาต้าไปขายของที่แดนเหลียวตงหลังจากดื่มสุราเมาไม้ต่อยตีกับผู้คนจนดั้งจมูกหักหรือข้อแขนถูกอาวุธบาดทำร้ายกลายเป็นว่าถูกชาวฮั่นข่มเหงทำร้ายจนพิการหรือไม่คนเลี้ยงสัตว์ของชนเผ่าเล็กคิดมีชีวิตอยู่สุขสบายฉวยโอกาสที่เดินทางมาค้าขายหลบหนีถึงแดนเหลียวตงขอรับความคุ้มครองจากทางการก็กลายเป็นว่าทั้งชนเผ่าทรยศหลบหนีมาอย่าได้ดูแคลนพลังของชนเผ่าใหญ่เหล่านี้พวกมันจุดชนวนความเครียดขึ้นต่อต้าหมิงขึ้นในแดนตาต้าเป็นผลสำเร็จเมื่ออารมณ์ตั้งประจันหน้ากับแคว้นเหลียวตงสะสมถึงระดับหนึ่งต้องปลดปล่อยระบายออกส่วนแผนการยุแย่แคว้นวาลาให้เกิดความแตกแยกภายในก็เกิดผลเชื้อพระวงศ์ชาววาลาหลายคนได้รับการแต่งตั้งจากต้าหมิงให้เป็นอ๋องเกิดความลำพองแม้แต่เคอคานวาลาก็ไม่เห็นอยู่ในสายตาจนเกิดการกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆค่อยๆกลายเป็นความขัดแย้งภายใน แต่ว่าทุกเรื่องราวมีผลดีก็มีผลเสียแคว้นวาลาความจริงผนึกกำลังรุกรานแคว้นตาต้าตอนนี้แคว้นวาลาเกิดความขัดแย้งภายในความกดดันที่แคว้นตาต้าได้รับก็ลดน้อยลง ไม่ต้องรีบร้อนสงบศึกกับต้าหมิง ตรงกันข้ามความรู้สึกเป็นปฏิปักษ์ต่อต้าหมิงยิ่งมายิ่งรุนแรงเสี่ยสินอาศัยข้อมูลที่ได้รับจากการสรุปแยกแยะ หวั่นวิตกว่าต้าหมิงกับตาต้าจะเกิดข้อพิพาทอีกหากว่าข้อวิตกกังวลนี้กลายเป็นจริงอย่างนั้นทางเหนือเกิดการสู้รบกับแคว้นตาต้าส่วนเทียมู่เอ๋อทางตะวันตกยกทัพใหญ่หลายสิบหมื่นเข้ามาทางแดนซีอุ้ยหากว่าต้าหมิงติดลมของอันนำจนต้องทุ่มกำลังทหารเข้าไปหลายสิบหมื่น เมื่อถึงเวลาจะเกิดไฟสงครามทุกหย่อมหญ้าทหารแพ้พ่ายดุจภูเขาถล่ม ออกมาเถอะ เสี่ยสินขบคิดแล้วออกคำสั่งคำหนึ่งฉีเจียงก็ถลันออกมาจากหลังฉากกั้น เสี่ยสินสั่งการว่า รีบเสาะหาสายสืบมังกรบิน ดูว่ามีคนขึ้นเหนือและไปปฏิบัติหน้าที่ทางตะวันตกหรือไม่ หากว่าไม่มีก็บอกต่อพวกมันว่า มีการพบเห็นหูหยงส่งพวกมันออกไปเองจากนั้นให้พวกมันเปิดเผยข้อมูลที่พวกเราสืบทราบได้ต่อหูหยง หูหยงจะกราบทูลฝ่าบาทเองฉีเจียงรับคำคลาหนึ่งจากนั้นก็กล่าวด้วยความเป็นห่วงว่าขวากงปฏิเสธเป็นผู้นำทัพบุกอนำไม่ทราบว่า ฝ่าบาทจะ ตอนนี้มันผูกเกียรติยศอันอัปยศร่วมกับเสี่ยสิน ย่อมต้องห่วงใยในเสี่ยสิน เสี่ยสินยิ้มพลางแล้วกล่าวว่าประการนี้ไม่ต้องเป็นห่วงหากเราตอนนี้คล้อยตามฝ่าบาทวันหน้าก็ต้องเศร้าเสียใจร่วมกับพระองค์ถึงแม้ตอนนี้จะขัดใจฝ่าบาทแต่วันหน้าพระองค์จะเข้าใจเองฝ่าบาทไม่ใช่อ้วนเสี้ยวไม่อาจรับความพ่ายแพ้ได้เราก็ไม่ใช่เตียนฮองคำอธิบายอ้วนเสี้ยว อ้วนเสี้ยวสืบเชื้อสายขุนนางเก่าตั้งตัวเป็นใหญ่ที่เหอเป่ย ต่อมาสู้รบกับโจโฉที่กัวต๋อ ปราชัยอย่างย่อยยับนับแต่นั้นชะตาตกต่ำสุดท้ายตรอมใจตายที่กิจิ๋วส่วนเตียนฮอง มีความคิดอ่านเป็นที่ปรึกษาอ้วนเสี้ยว เสนอความเห็นต่างๆแต่อ้วนเสี้ยวไม่ยอมรับหลังจากการศึกที่กัวต๋อถูกอ้วนเสี้ยวประหารชีวิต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 